สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass: Lost Stories ในเซิร์ฟ Global นะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ มีอัปเดตเนื้อเรื่องบทที่ 6 เข้ามาแล้วนะครับ พร้อมกับกิจกรรมมากมายเลยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย login นะครับวันละ150 เพชร เป็นเวลา 10 วันนะครับ รวมแล้ว 1,500 เพชรนะครับ โห นี่แบบคุ้มๆเลยนะ แล้วก็ตู้กาชาตัวใหม่นะครับ อันนี้เคยพูดถึงไปแล้วนะ คาเรนโคซุกินะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดเราสุ่มได้นะครับ จะแถม Nightmare Frame กูเรนนิชิคินะครับ หรือว่ากูเรน Mark II ด้วยนะครับ ก็แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว 4 ดาวนะครับ ก็คือตัวเจเรเมียกอดวาวนะครับ พร้อมกับหุ่น <laughs> ซันเดอร์แลนด์ในรูปแบบที่ใช้อาวุธประชิดนะครับ ซึ่งหุ่นห่วย คนขับก็ไม่ได้ใช้นะ ถือเป็นตัวขวางตู้ชะมัด เพราะว่าหลายๆคนคงจะมองไว้ที่ตัวแคเรนนะครับ เพราะว่าได้หุ่นกูเรนนิชิคิ ถือว่าเป็นหุ่นที่เก่งนะ แต่ตัวแคเรนเองเนี่ย ผมว่าตัวเก่าดีกว่า นิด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 ละกัน นะครับ ในเรื่องการป้องกันตัวนั้นจะดีกว่า ตัวเก่าดีกว่า แล้วก็เรื่องการโจมตีผมว่าสู้โคเนเลียไม่ได้นะครับ แต่หุ่นน่ะดีนะ อ่ะ ก็สำหรับกิจกรรมนะครับ เริ่มมาเนี่ยมันก็จะมีเพชรแจกนะ แล้วก็มีเนื้อเรื่องนะครับ ให้เราไปกดดู รวมถึงลุยด่านนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือการสุ่มตั๋วกาชาฟรีนะครับ 50 ครั้งเป็นเวลา 5 วันนะครับ ก็เราจะสุ่มได้วันละ10 roll นะครับ หรือว่า 1 multi ต่อ1วันนะครับ ก็ 5 วันนะครับ ที่เป็นช่วงเวลากิจกรรม ซึ่งช่วงเวลาของกิจกรรมนะครับ มันก็เริ่มจาก 1 พฤศจิกายนนะครับ ไปจนถึง 14 พฤศจิกายนนะครับก็ตรงระหว่างนี้จะมา login วันไหนก็จะได้สุ่มนะครับ พอครบ 5 ครั้งเนี่ยก็หมดนะครับแล้วก็เนี่ย login 10 วันนะครับ ได้เพชร 1,500 นะครับ แล้วก็ถ้าเราเคลียร์เนื้อเรื่องของ chapter 6 ทั้งหมดได้แล้วนะครับ ก็จะได้เพชรอีก 1,000 นะครับ รวมถึงได้ Nightmare Frame โซเกสุตัวหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็มี Locket 4 ดาวนะครับ มีพิซซ่าด้วย Locket 4 ดาวนี่มี 4 อันนะครับ ช่วงเวลาก็จะเป็นช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับสำหรับ mission เนี่ย ของรางวัลมันจะอยู่ตรงนี้นะ chapter 6 release จะมีช่วงเวลาจำกัดนะครับ คือเราต้องเคลียร์บทที่ 6 ให้ได้ในช่วงนี้ไม่งั้นเราอดโซเกสุนะครับ รวมถึงจะมีพวกเพชรอีกนะในนี้ ก็จะมีเพชรตรงนี้อีก1,000นะครับ อย่างที่บอกไป แล้วก็การลงเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะได้ เพชรเพิดด้วยเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งส่วนในการดูเนื้อเรื่องนะ ตรงนี้ 1,450 นะครับ story 29 บทนะ บทละ 50 นะครับ phase หนึ่งเขาเรียก phase ละ 50 นะครับ 29 phase ก็เป็น 1,450 นะครับ แล้วก็ battle เนี่ย จะมีด่านทั้งหมด 20 ด่านนะครับ ด่านหนึ่งเก็บได้ 3 ดาว 3 ดาวก็ได้เพชรอีก100นะครับ ก็รวมแล้ว 20 ด่านก็อีก 2,000 เพชร ก็อันนี้รวมแล้วก็ 3,450 เพชร มีเพชรแจก login 1,500 จากเคลียร์ทั้งหมดอีก1,100โอ้โห ถือว่าของเยอะมาก แถมมีสุ่มฟรีอีก 50 นะ เยอะสุดๆ อ่ะ ก่อนอื่น เดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์เนื้อเรื่องทีหลังนะ เพราะดูท่าทางจะยาว เดี๋ยวผมฟาร์มอันนี้แป๊บหนึ่ง
せっかく来たんだ
วันนี้มีฟาร์มตัว
満足するまで挑んでいくといい。
รุกนะครับ ตัวแท้งนั่นเองแล้วก็ตัวคิง รู้สึกสีทองนี่เราไอ้สีเงินนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะ ฟาร์มทองไปเลยละกัน กด drop คูณ2ด้วย เดี๋ยวนี้หลังๆนี่ skip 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 <laughs> เปิดคูณ2 skip รู้สึกอันนี้จะได้3รอบก็กดไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซารูท
機体は無事だし、
ในกิวเอานะ แล้วก็ได้พลังงานมาเพิ่ม
敵のデータも取れた。最高の。
รู้สึกผมจะซารูทได้เลยนะ เดี๋ยวไปที่กิวก่อน
せっかく来たんだよ。
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกาชากันนะครับ
満足。
ผมยังไม่ได้ซารูทเลย โอเค ได้พลังงานมาอีก 95แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อ อีก2รอบเมื่อกี้ยังคาอยู่
よく来たね。
ฟาร์มทองให้หมดไปเลย
やっと終わった。
โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ปิดคูณได้แล้ว
せっかく来たんだよ。
จะได้ไม่ลืม <laughs> จัดการตัวที่ต้องเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์พวก
満足するまで挑んでいくといい。
อาวุธที่หลังนะ เอ๊ะ รู้สึกว่า ผมกำลังอยากได้ดาบทองหรือเปล่า น่าจะใช่นะ พลังงานเหลือ30พอดี งั้นดาบทองไปอีกสักรอบ แล้วเดี๋ยวค่อยไปสุ่มกาชากัน
うおー、やったぜ。
แม่เสียดายเลเวลไม่ up เดี๋ยวรอพลังงานมาอีกรอบ
よ く来たな。
level up พอดีก็น่าจะ เลื่อนเลเวลแล้วก็ได้พลังงานเพิ่มอีกนะครับ รับของมาก่อน เอาละได้เวลาสำคัญแล้ว เราจะมาสุ่มกาชากันนะครับ ก็สำหรับกาชานะครับ มันจะมีตู้เนี้ยที่ฟรีอยู่นะครับ เนี่ย นะครับ ไอ้ตู้แรกนี่ไม่ฟรีนะ ถึงว่าจะปกเดียวกันแต่ว่ามันไม่ฟรีนะครับ บอกก่อน นะ ตู้แรกนี่คือเสียเพชรนะครับ ก็อย่าไปเผลอกดผิดอันละ อันนี้คือตู้ที่ฟรีนะครับ มันจะเขียนว่า 10 Regular Scout ฟรีเลยนะครับ มีการันตี3ดาวเหมือนกัน แล้วก็ตัว นี่ Nightmare กูเรนิชิกินะครับ ที่จะติดมากับตัวแคเรนนะครับ เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดมานิดนึง ว่ามันมีตัวไหนออกมาบ้างนะ ตัวที่จะออกเป็น4ดาวในตู้นี้นะครับ Pick Up เนี่ยเป็น2ตัวนี้นะครับ มีโอกาสออกที่ 0.75 ใช่ไหม คาเรนกับเจเรเมียนะครับ ที่เหลือนี่โอกาสออก 0.21 นะครับ ก็จะมีลูรุตที่ขับบูไลเซโร่นะ อันนี้ถ้าได้นี่ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะหุ่นบูไลนี่มันเอาไปใช้ได้หลายอย่างนะครับ เอาไปยิงก็ได้ เอาไปฮิวก็ดี แต่ C2 นี่ไม่เอานะ <laughs> คาเรนตัวนี้ คาเรน ชุดพักผ่อนนี่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือมันเป็นแท้งแหละ แต่ว่าเราใช้แท้งแค่ไม่กี่ตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คาเรนตัวนี้จริงๆแล้วไม่ต้องเอาแล้วล่ะ ตูซาคุก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันได้หุ่นแลนเซลอตนะครับ ส่วนคอร์เนเลียนี่ถ้าได้มาใครยังไม่99 ถ้าได้ให้ครบก็ดีนะครับ ยูเฟเมียก็ถือเป็นตัว heal ที่ พอใช้ได้ในระดับหนึ่งรู้สึก4ดาวจะมีแค่นี้นะ แล้วก็ตัว3ดาวที่หลุดเข้ามาในตู้นี้มีอะไรแปลกๆหน้าไหมมี C2 ชุดนอนนะครับ แล้วมีตัวอื่นอีกไหมอ่ะที่เป็น3ดาวที่แบบแปลกหน้าไม่มีแล้วนะครับ อ่ะโอเคมาแน่คาเรนโคซุกิ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเราต้องไปสุ่มตู้ปกติก่อน <laughs> เป็นการ warm ก่อน warm up warm up ความหวังประจำหมู่บ้านวันละครั้งแต่ตอนนี้เราจะมีเวลา5วันสำหรับความหวังประจำหมู่บ้านที่แบบ วันละ10เลยนะ
これでチェックだ。
แต่ก็กดทีเดียวเหมือนกันแหละ โอ้โหลูรุตนี่นำมาเลย โอเคในเมื่อสีขาวออกไปแล้วรอบหน้าต้องเป็นสีม่วงแล้ว มา โอเคถูกตู้เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยโหลดนานอย่างนี้มีแววน่าจะใช่ ใช่ไหม โหลดนานๆหยุดโหลดนานๆไปเลย เฮ้ยสีทองอะ พื้นหลังสีทองจะได้บ้างไหมเนี่ยโอ้โหดูแล้ว ไม่มีลุงเลย
条件は全てクリアされた。
ไม่ได้แน่เลย เปิดมานี่ตะลอยก่อนเลยลอย2ดาว โอ้โหคุณพยาบาลไซโยโกะ บาเล่ ตัวฮิวอีกแล้วโอ้เจี๊ยบปะแตกทำไมตอนนี้
モラトリアムできるうちはね。楽しんだもん勝ちなんだから。
มิลลี่นะ แตกไหมไม่แตก
そう、
เป็นกิฟฟอร์ด
私は姫様に選ばれた姫様を守るための騎士。
ไปลุ้นให้ตัวหลังอะคิงรู้สึกผมจะมีคิงทองออกมาลูรุตนี่จะยิ่งแบบ แหมดีใจมาก บาเล่มาอีกแล้ว
私、シャーリー。
โอ้วันนี้ตัวฮิว3ดาวนี่มาครบเลย
今度は早く生徒会室行こう。
ปึ๊บตัวนี้แหละเอาไม่ใช่อีกตัวหนึ่งเหรอ เฮ้ยเราจำได้ว่าเราเห็นคิงสีทองนะ ถัดไปนี้หรือเปล่านี่ไงแตก โอ้ไม่แตกนะ
システムと力こそ
กลายเป็นเสด็จพี่
平和への道だ。
<laughs> เด็ดพี่ ชนายเซลนะครับโอ้โหถือว่ายังไม่ได้อย่างที่หวังออกสีทองเป็นตัว3ดาวมา4ตัวนะครับเอาก็ไปย่อยหมดแหละรู้สึกว่าจะอัพตันหมดแล้ว ก็เป็นย่อยแล้วเดี๋ยวแลกล็อกเก็ตลุงเอาละกัน นะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจบกันเท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆได้อะไรบ้างลองมาคุยกันมาโม้กันหน่อยดิใครได้เจ๋งๆมาขิงหน่อย <laughs> อยากช้ำใจ
お前に贈り物が届いている。
อ่ะโอเควันนี้ไปก่อนนะครับหากใครที่ชอบนะ
小さな勝利ですぐ浮き足立つと。
ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสุ่มกันต่อนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ
さて、この素人集団をどう改善していくか。
สวัสดีครับ